ต่างปัง
ครับ
เอาออฟโรดก่อนปล่อยรถใหม่
จับมือกันปังข้ามปีทีเดียว
สาธุสาธุ
อ่าปล่อยรถใหม่
อ่า
ครับ ได้ครับก็เป็นวันเกิดเนื่องในโอกาสวันเกิดเรา
เอาเออ
24 ขวบแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ทำงานเนี่ยเวลาไปไกลๆ จะได้ไม่ต้อง
อ่า
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว จะได้แบบว่าเออขับรถไปบ้างอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า
แต่ว่านี่เขาเบาะแดงใช่ไหมผมเอาเป็น
อ่า
belt แดงตาม
อ่
อ่
ไปเหมือนกัน
า
า
ครับตามไป
อันนี้แสดงว่าเป็นของขวัญ
เป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆคลับทุกๆคนนะครับผมที่ช่วยกัน support แล้วก็สนับสนุนต้าห์อู๋ออฟโรดมาโดยตลอดทำให้พวกเราสองคนเนี่ยมีวันนี้ไม่ใช่แค่ผมที่ออกรถ เขาเองก็เปิดบริษัทเหมือนกัน นี่เขาเป็น
เราอย่าพูดสิเดี๋ยวสรรพากรเข้า
นี่
เออ
อย่าง
ก็ไม่
ของออฟโรดคือรถเลือกยากไหมว่าจะเอารุ่นไหนที่จะต้องใช้ยังไง
ตอนแรกเลือกเหมือนกันครับ เราเลือกว่าโอเค ถ้าผมมาจบไฟแนนซ์มา ผมรู้สึกว่ารถอ่ะมันคือรถจริง ๆคือถ้าเราซื้อมา
อืม
เราแบบตอนแรกคิดว่าเราจะเก็บเงินซื้อรถอะไรก็ได้ แล้วก็เอาเงินอะไปลงทุนให้เยอะที่สุด
อ่า
แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้คือความสุข
อ่า เออ
เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วเรายังไหวอยู่ ก็รู้สึกว่าถ้าเราไปซื้อรุ่นนี้ในตอนที่เราแบบ 30 หรือว่าเราพร้อมมากกว่านี้
อืม
คนละ feel
feeling มันควรจะคนละ feeling กับตอนนี้
อ่า
ซึ่งรู้สึกว่านั่นแหละเงินมันซื้อเวลาไม่ได้แล้วก็เลยเราซื้อความสุขเราซื้อประสบการณ์นะครับผมก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อเป็นคันนี้ครับ
เรามีตุ๊กตาหน้ารถยัง
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่าเออ
ยังครับยังครับ ยังไม่พร้อม
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่า
ไม่ครับ ไม่ใช่ครับผ่อนครับ
ผ่อน
เขาวางแผนการเงินดีครับแบบว่าเขาจะค่อนข้างคิดมาแล้วว่าคือเขาเป็นคนเลือกเขาเลือกนานนะคือเขาคิดไว้นานมากๆแล้ว
นี่ ครับ มานมาก
แล้วถ้าไปเห็นในคอมเขาเนี่ยจะเปิดมาเป็นตาราง Excel ว่าต้องทำแบบนี้ประมาณนี้แผนจะเป็นอย่างนี้ถ้าเอารุ่นนี้ต้องเป็นประมาณนี้แล้วเงินจะเหลือไป
ๆครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ซื้อรถหรือว่าขายประกัน
ลงทุนแบบนี้ อุ้ย
อ๋อจริงคิด
15 ปีอย่างนี้เหรอ
ระบบแบบนี้เลยจริงครับ
อย่างนี้เลยครับ คือตัวผมเองอ่ะที่เลือกซื้อแบบผ่อนเพราะว่าผมอ่ะยังทำอาชีพที่เป็นอิสระ คือเขาเรียกว่าไม่ใช่อยู่ในแบบ40/1
อืม
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ก็คือเวลาเรา
อ๋อเดี๋ยวแล้ว
รู้สึกว่ามันเครดิตมันยากสมมติ
เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว
ยากแล้วยากแล้ว
เราจะซื้อบ้านในอนาคตเนี่ยถ้าเราไม่มีเครดิตเลยเนี่ย
อ่ะเข้าใจ
เราจะได้ดอกเบี้ยแพงก็เลยรู้สึกว่าเราเริ่มสร้างเครดิตตั้งแต่อายุเท่านี้ดีกว่า
ดีกว่าเออ
เวลาเราซื้อบ้านเราจะได้เครดิตดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แสดงวางแผนเยอะมะหมายถึงว่าเรื่องเงินวางแผนเรื่องเงิน
อ๋อวางแผนเยอะครับ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราทำงานมาเราได้เงินมาใช่ไหมครับเราก็ต้อง manage มันออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมเราจะได้ไม่ลำบากในอนาคตครับ
อืม ถ้าปีนี้24ขวบปีหน้าเป็นประเภท25เราได้บ้านเลยไหม
โอ้ยสาธุครับพี่
วางแผนถึงขั้นไหนเรื่องบ้าน
เออ
ก็เรื่องบ้านตอนนี้ก็คิดก่อนครับวางแผนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เราขอเอารถให้เสร็จก่อน
อ่า
แล้วบ้านเดี๋ยวเราค่อยลงหลักปักฐานที่ไหนแน่ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
อ่า อย่างนี้พี่อู๋มีไปเจิมนั่งมานั่งแบบว่าไปลง
เออ
โอ้ย
เรียบร้อย
ได้เจอหรือยังได้เจอหรือยัง
เรียบร้อย
ไม่ใช่แค่นั่งนะ
ทั้งนั่งทั้งขับ
ทั้งขับ
เออยังไงมันยังไงมันนุ่มมัน
เอ อ
คือผมเป็นคนชอบรถอยู่แล้ว
ครับ
แบบว่าจริงๆเป็นคนชอบรถแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้เราจะรู้กันแล้วผมแบบว่า
อืมเราจะรู้กัน
คือผมจะชอบดูรถดูนู่นดูนี่แล้วคือสีอะชอบเหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยไปลองเท้ามาแล้วบ้างแล้วแต่ว่า
เออ
แอบรู้สึกว่าเออ พอมันอยู่ในกรุงเทพมันก็จะมีความแบบอาจจะ
อ่า
เอ้ย
อ่า
ไปไม่ได้
ไม่ เดี๋ยวเราค่อยไปต่างจังหวัดด้วยกันเดี๋ยวให้เหยียบเลยเดี๋ยวให้ขับเลย
อ๋อคือ อันนี้คือชวนหรือว่ายังไง
คือใช้ผมเอาออกแนว
ชวน
ใช่
ใช้
นี่ไม่อันนี้ชวนแล้วเพราะไม่ใช่แค่รถเขาเอ้ยรถผมนะรถเขาผมก็ขับมาแล้ว
อ่า
นี่ให้ไปเขาใหญ่เนี่ยเอารถขับเลย
แต่ผมไม่ขับนะเอาพูดจริงๆผมเป็นคนไม่ชอบขับรถ
จริง
ไม่แต่ปกติเราเป็นสารถีรับส่งเขาอยู่นะแล้ววันนี้เขามีรถเองให้ทำเขาทำหน้าที่แทนบ้างไหม
เออ
ไม่ใช่รถผมเขาขับไปส่งตัวเอง
เออจริงเป็นตัวเอง
ใช่ฮะ
ส่วนรถเขาขับผมนั่ง
เขาขับผมนั่ง
จริง
ทุกวันนี้ก็คือทำงานในรถผมก็คือนั่งอย่างเดียว
จริง
อืม
มันเหนื่อยขับรถในกรุงเทพผมท้ออ่ะ
เออ
แสดงว่ามันก็สมกับฐานะที่เราเป็นท่านประธานแล้ว
อ่า
อ่านี่ไงคนขับรถแสดงว่าท่านประธานต้องจ่ายให้คนขับรถด้วยนะครับ
เออ เออ
นี่
อ่า
เป็นเลขาไปเลย
อ่าท่านประธานต้องอธิบายชื่อบริษัทก่อน
ได้
อ่า
เออทำไมทำชื่อบริษัทอย่างนั้นน่ะ
ยังไงฮะ
อธิบายอ่ะพูดเราก่อนมันชื่อว่าอะไร
ยังไงครับท่านประธาน
คือจะอ้าเนี่ยทุกคนต้องอ้าต้องตู่ต้องอ้าให้ถูกนะคือจริงๆอ่ะเราจะอ้าแบบหอหีบการันแต่ว่าเราอยากให้มันอ้ารับทรัพย์
อ่า
ไอ
คือตู่อ้าคือต้าอู่นั่นแหละแต่พอเป็นต้าอู่เนี่ยเราไม่อยากให้ตอนเราไม่อยากให้แบบ
อืม
ต้าอู่มันดูชื่อเราเกินไป
อืม
เราก็เลยลองเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นดูก็เลยเป็นตู่แล้วกันแล้วมันกลับมาเป็นอ้าพอดีเรารู้สึกว่าอ้ารับทรัพย์
อ่า
เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือการที่เราแบบ
อ้าแขนรับ
อ่ะมันต้องอ้าแค่ไหนมันต้องอ้าแค่ไหน
แขนรับ
อ้าแบบอ้าแล้วดูไหล่เขานะครับผมนี่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเขา
ก็คือ
โกยมาทีนี่คือแบบยิ่งใหญ่
ก็ใหญ่รับทุกงานครับงานเล็กงานใหญ่งาน
เออ เอองานราชงานหลวง
พันสองพัน5,000ไปหมด
ไปหมด
รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าสร้างตัว
ตั้งตัว
สร้างเนื้อสร้างตัว
จริง
ใช่
นี่เขา record อะนะ
เออ
5,000ไปไหน5,000ไปไหน2,000ไปไหน
เอ้า ไปนะครับแต่ว่าอยู่ที่ฝ่ายขายเขาให้ไปหรือเปล่า
อ๋ออยู่ที่ฝ่ายขาย
ส่วนตัวนี่คือยินดีไปหมดนะ
เอาทุกงานเอาทุก
ครับ
จริงๆเอาทุกงาน
งาน
ครับ
สู้งาน
อธิบายต่อแล้วมันถึงไม่ยังไงต่อ
อ๋อทีเนี้ยใน nature เนาะบริษัทประเทศไทยมันจะลงท้ายคำว่าจำกัด
อ่า
อ่า
ครับ
เรารู้สึกว่าในโง่เฮงเรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราอ้ารับทรัพย์จำกัดเนี่ยแสดงว่ามีจำกัดแล้ว
อ่า
อ่า
เราต้องเติมคำว่าไม่ไปด้วย
เราไม่อยากไม่จำกัด
อ่า
จริงๆแอบเห็นไอเดียมาจากอินเทอร์เน็ตแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าตู่อ้ารับทรัพย์ไม่จำกัด
จำกัด
อ่า
พี่ถามคำเดียวใครจดเขาให้จดเหรอ
เขาให้
เขาถามไหมว่าทำไมที่ไปที่มาหรือว่าชื่อ
เออก็
คือเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วคือบางคนคือถ้าไปดูเนี่ยในบริษัทมันชื่อตลกเยอะเลย
ครับ
เฮ้ยแต่ชื่อบริษัทเขาผมก็แอบคิดไว้ให้นะ
ว่า
เอาแต่
อ้ามาหรือว่าไม่อ้า
ไม่อ้าครับ ง่ายๆเลยโรจน์ทรัพย์ทวีผล
โอ้
โอ้
เฮ้ย
ทรัพย์ทวีผลจำกัด
ออฟโรดใช่
ออฟโรดออฟโรด
ออฟโรดออฟโรด
ออฟโรดไง
อีกรอบนี้อีกรอบนี้
โรดออฟโรดทรัพย์ทวีผล
ออฟโรดครับมีผม
คือชื่อที่เขาคิดแต่ละชื่อนะคือแบบว่าแล้วเขาเขียนมาด้วยว่าปัง
เออแล้วผมมาไปคิดให้ครีเอทีฟมาด้วยเขาชื่อพี่ไผ่
อืม
เราก็เลยคิดว่าซับไผ่สาร
เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครอยากติดต่อนะฮะติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะฮะ
ติดต่อ ได้เลยครับ
เรามีชื่อเสนอ
นี่เป็นหนึ่งในบริการของบริษัทเขานะผมคิดชื่อบริษัทให้คนอื่น
ใช่
ใช่ไหม
เนี่ยงานพันสองพันนี่ไงที่เขาบอก
นี่แหละ1,000 2,000
อะไรสาเหตุที่ถึงตั้งบริษัทขึ้นมาเอง
ภาษี
เอา
<laughs> บอกไปตรงๆ
เรื่องจริงเลยเอาเรื่องจริงเลยเหรอเนี่ย
อ่ะก็เรื่องจริงเรื่องจริงแล้วกันก็คือจริงๆเราพูดตามความเป็นจริงเนาะพอเราเปิดบริษัทเนี่ยจริงๆเราก็วางรากฐานไว้ด้วยใน
เรื่องจริงเรื่องจริง
มีระบบบัญชี
อนาคตด้วย
ครับ
คือมันเป็นเรื่องของระบบบัญชีแล้วก็ จริงๆเรามีการจ่ายเงินให้ทางครอบครัวอยู่แล้วเรารู้สึกว่าอะไรอย่างเนี้ยมันรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ไปเปล่ามันกลายเป็นค่าใช้จ่ายได้แล้วก็มันกลายเป็นรายได้ในครอบครัวเราได้ด้วย
อืม ครับ
อ่า
และอย่างหนึ่งที่เปิดมาเป็น entertainment เนี่ยเผื่อในอนาคต
ครับ
เคยพูดกับแฟนคลับไว้ว่าขอเก็บประสบการณ์สัก5ปี10ปีเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าผมถือว่ายังไงก็ยังรู้สึกว่าเป็นเด็กใหม่มากที่ยังอยู่ในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ยังอยากอยู่ใน
ครับ อืม ครับ
industry นี้ถ้าในอนาคตไปอาจจะไปอยู่ข้างหลังแทนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วท่านประธานคิดยังไงว่าอนาคตเราต้องมีอะไรบ้างในบริษัทนี้
อืม
entertainment ครบวงจรยังไง
มีเงินฮะ
มีเงินก่อนอย่างไรต้องมีเงิน
อันดับแรกมีเงินครับผมแล้วก็จริงๆก็ลองค่อยๆพัฒนาไปแล้วกันยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น
ครับ ครับ
ปีนี้แบบว่าคิดเต็มที่เลยว่าเราพยายามทำงานที่มันมีเข้ามาตรงหน้าให้เต็มที่ที่สุดก่อนยังไม่ได้แบบว่าวางแผนยาวเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเก็บประสบการณ์ก็คือเก็บประสบการณ์จริงๆคือพยายามจะไปทำความรู้จักกับพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเผื่อมีวันอนาคตก็ฝากพี่ๆด้วย
ครับ ครับ
ใช่เสียดายงานหมูกระทะพวกพี่ไม่ได้มา
อ่า
อืม
เลี้ยงใหม่เลี้ยงได้ปีหน้า
เลี้ยงใหม่ หาแล้ว
เออ
วันเกิด
ปีหน้าโต๊ะจีนวันเกิด
เออ
ก็เชิญพี่ๆมาม่วนจอยได้
ได้เลยครับ
จริงๆเราถึงขั้นอนาคตที่แบบอยากมีเด็กในสังกัดมันหมายถึงว่าเป็นแบบ
โอ้ย
เปิดเป็นค่ายเพลงหรือค่ายเป็นปลุกปั้นศิลปินเหมือนที่เราเคยเป็นมา
ดี เขินเขินเขิน
อันนี้ถึง5 ปี 10 ปี
จริงๆคิดไว้ครับเพราะว่ามันเหมือนกับเรารู้เราเคยวางเส้นทางตัวเองเรารู้ว่าเราควรพัฒนาอะไรยังไงแล้วเราก็อยู่กับน้องออฟโรดมาอย่างเงี้ยแล้วเราได้เห็นเพื่อนๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลงทุนเหมือนกันนะกับคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเรายังชอบตรงนี้อยู่ในการเป็นแบบว่า
ครับ
feel แบบพัฒนาศิลปินอะไรเงี้ยวันหนึงอาจจะเป็นแค่แบบว่า resource ในการรับมาพัฒนาแล้วก็ส่งออกก็ได้ส่งไปบริษัทต่างๆอะไรเงี้ยแบบเรารับเป็นไปเป็นคนดูแลวางทิศทางอะไรให้
เออ
อ่า
แต่ก็อย่างที่บอกประสบการณ์ยังไม่ถึง
ครับ
ขอแบบเก็บประสบการณ์เยอะๆก่อนในปีนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าจะประสบการณ์ยศชวนเขามาไหม
หรือว่าเขามาเป็นเด็กในสังกัดเบอร์แรก
ศิลปินเบอร์แรกของค่าย
เขาเหรอฮะ
เออเขา
ใช่
คือเขาเนี่ยต้องอยู่อยู่แล้วเพราะเขาคนดูเรื่องการเงิน
เออ
เย้
คือถามว่าในชีวิตผมอย่างผมเปิดบริษัทผมได้คิดอะไรมากมายไหมก็ไม่ได้คิดขนาดนั้น
อืม
ซื้อบ้านซื้อรถคือยังไม่ได้คิดแต่ถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องถามเขา
อ่าฮะ
ผมถามเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบว่า บัตรเครดิตเนี่ย <coughs> เราก็โดนเชียร์ให้วิดดอมเราก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวมาก
โทรมา
เขาก็บอกว่ายาเขาแค่ขาย
อ่า
แล้วคือบัตรเครดิตอะเราไม่ได้อยากใช้เงินอนาคตคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบเอาใช้เงินอนาคตจริงๆเอามาแค่แบบให้มันเป็นระบบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็จะคอยสอน ต่าง
แสดงว่าไม่เป็นเด็กสังกัดคือมาดูบัญชีให้
ๆดูบัญชีให้ครับ
ใช่ Cash Cycle ครับบัตรเครดิตเป็น Cash Cycle
หลังจากนี้คู่เราจะมีผลงานอะไรบ้างที่ให้ทุกคนติดตาม
ครับ ครับ อ่า ก็พูดที่อย่างที่พูดไปแล้วนะครับผมพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับผมในปีนี้กำลังจะมีซีรีส์นะครับผมซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมก็ทางช่องวัน31นะครับผมก็ชื่อเรื่องว่า
ชื่อเรื่องว่า
ยังบอกไม่ได้แต่ว่า
ลองอ่านปากดู
เออ
มีในปีนี้นะครับผมก็เป็นซีรีส์เป็นอีกหนึ่งผลงาน
เป็นซีรีส์แนวไหนอ่ะ
เอาไม่ทัน
ที่ตั้งใจ
อ่า
ซีรีส์ชื่อเรื่องว่า เป็นซีรีส์แนวแบบว่าสนุกแน่นอน
ชื่อเรื่องว่า
อ่า
เออ
คือมีทั้งรักมีทั้งเศร้า มีทั้งสนุกตลก
อ่า
อืม
บู๊
บู
อ๋อมีบูด้วยเหรอ
บุญ
บู
ใช่ครับ
ครับ ครบรสครบรสครบรส
แต่ปีนี้ได้ดูไหมเอาจริงๆแล้ว
ครบรถครบรถ อะไรนะ
ปีนี้
ปีนี้จะได้ดูไหม
ได้ดูแน่นอนครับ
ได้ดูแน่นอนครับ
อ่าเปิดกล้องหรือยังเปิดกล้องหรือยัง
ใช่ ตอนนี้ใกล้ครับตอนนี้เป็นการเตรียมตัวอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เราเวิร์กช็อปไปประมาณหนึ่งแล้วประมาณหนึ่ง
ใกล้แล้วครับ เพราะว่าปิด
ไม่พี่ไม่ห่วงออฟโรดพี่ห่วงต้าอูเหมือนต้าอูอยากพูด
อ๋อครับอยากอ๋อ
เออ
กำลังนี่อย่าล้วงจากเขาอย่าล้วงเลยแต่ว่าเอานี่
ผมแค่รู้สึกว่าผมยิ่งพูดเนี่ยเริ่มยิ่งหลุดแล้ว
เออ
ทีมงานมือเก่งอยู่ข้างๆแล้ว
มือเก่งอยู่มือเก่ง
จริงๆถ้ามันหลุดมันต้องหารสองหรือว่าจ่ายคนเดียว
ทีมงานจ่ายครับ
ทีมงานจ่ายแต่อยากจะบอกนอกเหนือจากซีรีส์ของพวกเรานะครับผมจริงๆในเดือนมีนาอย่างที่ประกาศไปนะครับผมมี
อ่า
Mystery Box นะครับผมมีที่มีทั้งพี่แจมพี่ฟิล์มนะผมต้าห์อู๋ออฟโรดบอสเดมอนเดินเหมือนเป็นแบบคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาเพื่อแบบปิดเหมือนปิดจบ
Mystery Box ปิดโปรเจกต์ปีที่แล้วครับ
ปิดโปรเจกต์นะครับปิดโปรเจกต์ปีที่แล้วใช่แล้วผมในเดือนมีนาและ
ใช่ครับ เมษา
ยังไงครับเมษามียังไงครับโปรเจกต์ใหญ่ของพวกเรา
นะครับก็จะมีโปรเจกต์ของพวกเราสองคนที่ให้แฟนๆของต้าห์อู๋ออฟโรดเนี่ยได้มาซึมซับบรรยากาศ
ครับ ครับ
ได้มาดูอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวรอประกาศว่ามันเป็นยังไง
ดูอะไรอย่างนี้คือดูอะไร
คืออะไรอ่ะ
คือ
เออ
ประกาศได้ไหมครับ
ผมต้องบอกอย่างนี้นะทุกวันนี้ ผมทำงานกับทีมงานบางวันก็โดนหลอกไปถ่ายรูป
จริง
บางวันก็โดนหลอกไปถ่าย KV
ไม่ต้องอะไรนะเอวี
เควี
KV
เสียงไม่ค่อยดีหูพี่ไม่ค่อยดีลูก
KV แปลว่า Key Visual
เออ
ซึ่งไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร
Visual
คือเราก็ไอ้ถ่าย comp card ถ่ายอะไร ไม่ใช่แค่นี้นะหลอกทีมงานด้วยโอ๊ยโทษครับ
เฮ้ยหลอกช่างหน้าช่างผมอีก
ใช่เพราะเขาลดราคาอะไรอย่างเงี้ยฉลาดเหมือนกันแต่ว่าไว้รอติดตามเพราะว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็จะเต็มแน่นอน
จริง ฉลาดเหมือนกัน ครับจัดเต็ม
แสดงว่างานแน่นเลยไม่ว่างเลย
ครับ
<laughs> ว่างเรา
ยังรับงานได้
เช็คคิวเข้ามาก่อน ว่าครับเราเช็คคิวเข้ามาก่อนอย่าคิดว่าเอ้ยต้าห์อู๋ล้นได้ไม่ว่างไม่จริง
ใช่ ไม่จริงไม่จริงเช็คคิวมาก่อนเช็คคิวมาได้
เช็คคิวเข้ามาก่อนนะเราคุยกันได้
สามารถวิ่งได้มอเตอร์ไซค์ยังได้อยู่
บอกแล้วว่า
เราวิ่งได้ครับ
ไหนอ้ายังไงอ้ายังไง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทรงผมมันตีขึ้นอย่างนี้
ตีรับซับไง
ใช่แล้วนี่คือลมพัดไม่เป็นไร
ลมพับไม่เป็นไร
สามารถนั่งวินแล้วไปต่อได้เลย
ไหนอ้ายังไงอ้ายังไงอ้างานยังไง
อีกที
ยังไงอีกที
โอเคขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวนี้ของขวัญวันเกิดปีนี้ของออฟโรดทำไมซื้อสร้อยให้
ครับ นี่ใส่อยู่ข้างใน
นี
อ๋อ่
ไหนโชว์ได้ไหม
ไหน
เออ ฟังเมื่อกี้
อะไรเป็น
ช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้อง
นี
นี่่
คือเขาเป็นคนจริงๆก็เป็นคนไม่ค่อยซื้ออ c เซสซอรี่อยู่แล้ว
อืม
แล้วเราอ่ะดันไปเห็นว่าเวลาเขาออกงานแบบว่าที่เป็นงานสูทเลยจริงๆอ่ะเขาจะใส่เครื่องทองเขาจะมีเครื่องทองเล็กๆเราเลยรู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันควรมีเก็บเอาไว้บ้างถึงแม้ว่าไม่ได้ซื้อใส่ทุกวันแต่ว่ามันเหมือนสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็น
อ่า อืม
asset ที่ มันซื้อพรุ่งนี้ก็แพงขึ้นแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบว่า
อ่า
luxury เราไปขายต่อไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยเขามีไว้ประดับอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าในอนาคตเนาะไปออกงานมันจะได้มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยผสมไปเรื่อยๆ
อื ม
แล้วเรารู้ว่าสไตล์เขาชอบอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเออเป็น
หัวใจ
เขาสังเกตเขาชอบดูเวลาแต่งตัวเขาเป็นคนสังเกตคนเหมือนกันนะว่าแบบอันนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าแล้วเขาก็จะดูแบบในสิ่งที่แบบอยากให้เราใส่แบบเออใส่แล้วมันต้องแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดภาพไว้หมดแล้วนี่เขาคิดไว้หมดแล้วครับ
อืมเอาอย่างนี้ถ้ามันเกิดเขาเราจะยากกว่าเดิมไหมโจทย์มันค่อนข้างยากขึ้นนะ
นี่ โจทย์ยากขึ้นเหรอครับจริงๆไม่ยากหรอกครับอยู่กันขนาดนี้เรารู้ว่าอยู่แล้วว่าเราจะซื้ออะไรให้เขา
งานนี้
จริงๆ
เราดูปีหน้าเราดูปีหน้า
เราดูปีหน้า
นะ
เออ
แต่ว่าจริงๆไม่ได้คาดหวังนะผมแค่
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้คาดหวังอันนี้ไม่ได้คาดหวังจริงๆผมแค่แบบว่ารู้สึกว่าในปีหน้าเนี่ยอย่างปีเนี้ย เรารู้สึกว่าวันเกิดเราสองคนอ่ะคือมันมีความสุขเนาะ
มีความสุขครับ
มันค่อนข้าง fulfill มากได้แบบได้เจอแฟนคลับได้อยู่กับแฟนคลับ
จริงครับ
เขาเองก็แบบมีคนรักมากขึ้นส่วนของเราก็แบบไปจอยๆกับแฟนคลับซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือความสุขอ่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ใน วันเกิดของเราสองคนก็แบบมีกันและกันอยู่มันรู้สึกว่าเออจริงๆมันแค่เนี้ยมันพอแล้ว
เพราะเขาก็คือของขวัญของเราแล้ว
ใช่
อื
ปิดจบสวยงาม
อ้าว
จ้า
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับสวัสดี